الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรด ประทานเนียมะห์ให้กับเราและนำทางเราสู่หนทางอันเที่ยงตรง และให้เรานั้นได้เตรียมตัวเพื่อที่จะไปพบกับพระองค์ ในอาคิเราะห์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ความศรัทธาของเราที่มีอยู่ต่ออัลลอฮ์นั้นและความศรัทธาต่อสิ่งลี้ลับนั้น เราจะต้องปลูกฝังและก็ ต้องพยายามที่จะ ทำให้ความศรัทธาในเรื่องนี้นั้นเข้มข้นและก็เข้มแข็งนะครับเพื่อที่เรานั้นมันจะได้เป็นแรงผลักดันในการที่เราจะได้มีพฤติกรรมหรือว่าในการที่เราจะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปหาอัลลอฮ์เพราะนั้น เมื่อความตายได้มาถึงเราแล้วนั้นนะครับเราก็จะไปอยู่ใน หลุมฝังศพนะครับตอนนั้นแล้วเมื่อเราไปอยู่ในหลุมฝังศพแล้วมันไม่มีอะไรแล้วที่จะช่วยเหลือเราได้นอกจากการงานที่เราได้ทำไว้ตอนนี้ตอนที่เรายังมีลมหายใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็ไม่หลงลืมนะครับเป็นผู้ที่ตื่นตัวแล้วก็ไม่หลงลืมว่าเราจะต้องไปสู่ความตายและเราจะต้องไปสู่โลกอันกว้างไกลแล้วก็ยาวนานนั่นคือวันอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันจะ แบ่งแยกหรือว่าจำแนก ระหว่างความ ให้เรานั้นแตกต่างจากคนกาเฟรนะครับซึ่งคนกาเฟรนั้นเขาไม่ได้ มีจุดมุ่งหมายอะไร นอกจากความสุขในโลกดุนยาเท่านั้นเองแต่เรานั้นเป็นผู้ที่ได้รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์นะครับว่าเรานั้นจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้พร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ ซึ่งวันนี้นั้นอยากจะนำตัวอยากจะเตือนตัวผมเองนะครับแล้วก็ให้เรามาและพี่น้องนะครับเตือนตัวผมเองและพี่น้องให้เรานั้นได้มา เข้าใจถึง สิ่งที่จำเป็นนะครับในฐานะที่เรานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์และรอซูลนะครับเรื่องของความรักต่ออัลลอฮ์และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งที่เป็นคุณลักษณะของมุมินนะครับที่จะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์และรอซูลเพราะอะไรเพราะว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ที่ประทานเนียมัตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานะครับไม่มีใครที่จะมาประทานอะไรให้กับเราได้นอกจากอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้น ในดุอานะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนั้นก็คือ มีดุอาบทหนึ่งว่าอัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะโอ้อัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดจะห้ามได้ในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้วะลามุอติยะลิมามะนะอะตะและไม่มีผู้ใดที่จะให้ได้ในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะได้รับนั้น จะต้องได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮ์นะครับไม่มีใครที่จะให้อะไรเราได้เลยนอกจากอัลลอฮ์นั้นจะทรงอนุมัติแล้วก็ สิ่งที่เป็นเรื่องเพราะนั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรักให้ถูกต้องนะครับหมายถึงว่ารักผู้ที่ เป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนั่นก็คืออัลลอฮ์นั่นเองเพราะฉะนั้น การที่เรารัก ต่ออัลลอฮ์และรอซูลนั้นนะครับ มันจะต้องมีสิ่งที่มาเป็นเครื่องหมายไม่ใช่ว่าเรารักแล้วก็มันไม่มีเครื่องหมายอะไรบ่งบอกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีเครื่องหมายบ่งบอกทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นความรักที่เรารักอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยนะครับมันจะกำหนดให้มีบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือว่า มันจะมีรางวัลนะครับในเมื่อเราเนี่ยเรารักแล้วอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยนะครับมันก็จะมีรางวัลให้กับเรานั่นก็คือว่าเราจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์นั่นเองนะครับดังเช่นที่ว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับ ชาวอาหรับบ้านนอกคนหนึ่งนะครับที่อาหรับบ้านนอกคนหนึ่งนั้นได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านนบีเมื่อไหร่จะเกิด วันสิ้นโลกล่ะนะครับเมื่อไหร่วันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวได้ตอบว่า แล้วท่านเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วล่ะสำหรับวันสิ้นโลกนะสำหรับวันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับแล้วท่านนบี แล้วคนนั้นก็บอกว่าฉันเตรียมไว้ก็คือสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ก็คือฉันรักอัลลอฮ์และรักรอซูลของอัลลอฮ์นะครับและแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จึงได้ตอบว่า อันตะมะอามันอะฮบับตะนะครับท่านนั้นน่ะจะอยู่ร่วมกับผู้ที่ท่านรักนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่จะเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ รักสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วน่ะเขาก็จะได้อยู่ร่วมกับมันนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเนี่ยรักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นน่ะนะครับสิ่งที่จะมาเป็นสิ่งตอบแทนก็คือเราจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์แล้วก็ผู้ที่และรอซูลของพระองค์นั่นเองนะครับตามหะดีษซึ่งรายงานโดยมุตตะฟะกุนอะลัยนะครับหมายถึงว่าบุคอรีและมุสลิมรายงานเห็นพ้องต้องกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ อันนี้ท่านยะฮยานะครับท่านยะฮยาบินอบีกะซีรนั้นนะครับ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาท่านนะครับได้กล่าวว่าอะไรกล่าวว่าเราได้มองได้พิจารณาดูนะครับเราได้พิจารณาดูนะครับว่า เราพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยที่ว่าที่มนุษย์นั้นน่ะ จะได้ลิ้มรสได้รสชาติได้ลิ้มรสที่อร่อยได้ลิ้มรสชาติของมันเนี่ยนะครับ ดีไปกว่าหรือว่ารสชาติดีมากไปกว่าความรักอัลลอฮ์และรอซูลนะครับมินฮุบบิลลาฮิตะอาลาวะตอลบิมารฎอติฮิหมายถึงว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ลิ้มรสกับรสชาติที่ดีที่สุดก็คือการที่เขานั้นรักอัลลอฮ์และการที่เขานั้นแสวงหาความพึงพอใจจากอัลลอฮ์นั้นน่ะนี่แหละ คือสิ่งที่เขาจะได้รสชาติที่ว่าสามารถลิ้มรสได้ในโลกดุนยาเนี่ย มากกว่าทุกสิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นยะฮยาบินอ บีกะซีรเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาคิดแล้วพิจารณาแล้วคนที่มีเงินร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่อมีอะไรน่ะเขาจะได้รับอะไร เขาจะได้รับความสุขในใจน่ะมันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรนะครับเท่ากับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยรักอัลลอฮ์แล้วก็รักอัลซูลแล้วก็พยายามที่จะทำให้อัลลอฮ์นั้นพึงพอใจเนี่ยนี่แหละเป็นความรักที่มันอยู่ในหัวใจที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจที่เป็นสามารถที่เขาจะได้รับรสชาติเนี่ยนะครับดีกว่าผู้ที่มีทรัพย์สมบัติแล้วได้รับประทานอาหารอร่อยอร่อยนั้นน่ะมันเป็นความสุขสบายเป็นความเป็นรสชาติที่เขาได้รับเพียง ผิวเผินเท่านั้นแต่มันไม่ได้เข้าไปลึกในหัวใจเหมือนกับผู้ที่รักอัลลอฮ์และรอซูลน่ะแล้วเขาก็ แสวงหาทำยังไงให้อัลลอฮ์เนี่ยรักทำยังไงที่ให้อัลลอฮ์พึงพอใจเนี่ยผู้นี้แหละเขาจะรับความลิ้มรสกับรสชาติที่ดีมากนะครับที่ดีกว่าทรัพย์สมบัตินะครับเพราะนั้น เช่นเดียวกันนะครับ ที่ว่า คนคนหนึ่งนะครับคนซอและห์คนหนึ่งเขาได้กล่าวว่าอะไรวัลลอฮิมาตอบะติดดุนยาอิลลาบิมะฮับบะติฮิวะฏออะติฮิวะลัลญันนะอิลลาบิรุยะติฮิวะมุชาฮะดะติฮิ เขาบอกว่าอะไร สาบานต่ออัลลอฮ์เลยขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่า โลกดุนยาเนี่ยมันจะไม่รู้สึกดีเลยมันจะไม่ดีเลยนะครับ โลกดุนยาเนี่ยมันจะไม่ดีนอกจากอะไรนอกจาก เราจะต้องรักอัลลอฮ์และปฏิบัติตามเชื่อฟังอัลลอฮ์นั่นเองนะครับโลกดุนยาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรดีเลยนอกจากว่าเรานั้นจะต้องอะไรจะต้องรักอัลลอฮ์และต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์และโลกดุนยาน่ะมันก็จะดีสำหรับเรานะครับและเช่นเดียวกันขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าสวรรค์เนี่ยนะมันจะไม่ดีเลยจนกว่าเราจะได้เห็นมันและเราจะได้อยู่ในมันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คำกล่าวของ คนซอและในยุคก่อนนั้นเขาได้กล่าวนะครับและคนซอและคนอื่นอีกเขากล่าวว่าอะไรมาซากีนอะฮลิดดุนยามันน่าสงสารเหลือเกินคนในโลกดุนยาเนี่ยชาวโลกดุนยาเนี่ยน่าสงสารเหลือเกินเขาออกจากโลกดุนยาไปเนี่ยนะ แล้วก็ยังไม่ได้ลิ้มรสสิ่งที่มีรสชาติดีที่สุดเลยนะครับพี่น้องลองฟังนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเขาบอกว่าคน ชาวโลกคนที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยน่าสงสารออกไปจากโลกดุนยาหมายความว่าตายเนี่ยนะครับหมายความว่าคนเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ลิ้มรสกับรสชาติที่ดีที่สุดในโลกดุนยาเลยแล้วมีผู้ถามเขาว่าแล้วอะไรเล่าที่เป็นรสชาติที่ดีที่สุดในโลกดุนยาแล้วเขาก็ตอบว่ามะฮับบะตุลลอฮ์วัลอุนซุบิฮิวัชชาวกุอิลาลิกาอิฮิวัตนะอุมบิซิกริฮิวะตออะติฮิพี่น้องนี่คือทัศนะของคนคนหนึ่งที่เขามีความเฉลียวฉลาดนะครับที่เขารู้จักอัลลอฮ์นั้นน่ะเขาบอกว่ารสชาติที่ดีที่สุดในโลกดุนยาก็คืออะไรการความรักต่ออัลลอฮ์ความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์และความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกสบายมีความรู้สึก คุ้นเคยกับอัลลอฮ์เนี่ยนะครับมีความรู้สึกคุ้นเคยกับอัลลอฮ์เนี่ยนะครับและมีความรู้สึกที่เรานะอยากจะพบอัลลอฮ์เนี่ยความรู้สึกที่เราอยากจะพบอัลลอฮ์เนี่ยและความรู้สึกสบายวัตนะอุมหมายถึงว่าเรามีความรู้สึกสบายเหมือนกับคนที่เขารู้สึกว่าเขาได้กินอาหารอร่อยแล้วก็อยู่ในรถที่หรูๆแล้วก็อยู่ในบ้านที่ดีๆเนี่ยเขารู้สึกว่ามีความสุขสบายได้ลิ้มรสกับความสุขสบายทำนองเดียวกันคนคนนี้เขามีความรู้สึกสบายเนี่ยแต่ไม่ใช่กับทรัพย์สมบัตินะเขาไม่ได้ความรู้สึกสบายกับอาหารที่อร่อยนะแต่เขามีความรู้สึกสบายมีความรู้สึกอิ่มเอิบกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์และการที่เขาได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์พี่น้องเห็นไหมครับว่าที่เราได้มาที่เราได้ละทิ้งการนอนเนี่ยแล้วเราก็ได้มารู้สึกได้มายืน เข้าเฝ้าอัลลอฮ์เพื่อตอบสนองเพื่อเคารพภักดีอัลลอฮ์ในมัสยิดของอัลลอฮ์เนี่ยเรารู้สึกสบายใจครับพี่น้องเรารู้สึกสบายใจมากกว่าคนที่เขานอนแล้วเขารู้สึกสบายใจในระหว่างที่เขานอนเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกสบายใจเนื่องมาจากเรากับอัลลอฮ์ผู้สร้างเราเนี่ยนะครับเราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ผู้สร้างเราเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันที่คนที่นอนอยู่น่ะเขารู้สึกสบายใจเพราะอะไรเพราะเขาได้ตอบสนองกิเลสตัณหาของร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ การนอนน่ะมันไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อนอนแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเคารพภักดีอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้เราได้นอนน่ะเราก็ต้องมาสู่ความสุขสบายอันนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาบอกว่านั่นคือความสุขสบายที่แท้จริงนั่นคือความรสชาติอร่อยอร่อยรสชาติที่เขาสัมผัสได้ที่เขาสามารถลิ้มรสได้นะครับเพราะนั้น แล้วก็เช่นเดียวกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีดุอาบทหนึ่งที่ท่านกล่าวที่ถ้าท่านนั้นอ่านว่าอะไร อัสอะลุกะฮุบบะกะวะฮุบบะมันยุฮิบบะกะ วะฮุบบะมันยุฮิบบุกะวะฮุบบะอามัลินยุกรริบุอิลาฮุบบิกะนะครับซึ่งรายงานหะดีษนี้โดย ท่านอิหม่ามท่านติรมิซี นะครับซึ่งมีความหมายว่า โอ้อัลลอฮ์ฉันขออัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะฮุบบะกะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความรักจากอัลลอฮ์หมายถึงขอให้ฉันน่ะได้รักอัลลอฮ์เถิดนะครับเพราะว่าเราจะรักอัลลอฮ์ได้เนี่ยมันไม่ใช่ด้วยตัวเองเพราะนั้นด้วยความที่อัลลอฮ์นั้นประทานให้กับเราดลใจเรานะครับเพราะนั้นดุอาบทหนึ่งที่ท่านนบีขอก็คือโอ้อัลลอฮ์ฉันขอความรักที่มีต่ออัลลอฮ์นะครับให้ฉันได้รักอัลลอฮ์นะครับและฉันขอความรักต่อวะฮุบบะมันยุฮิบบุกหมายถึงว่าฉันขอให้ฉันน่ะได้รักคนที่รักอัลลอฮ์นะครับคนที่รักอัลลอฮ์เนี่ยขอให้ฉันน่ะได้รักเขาด้วยนะครับแล้วก็อะไรและขอให้ฉันน่ะรักการงานหนึ่งที่ทำให้ฉันน่ะได้เข้าใกล้กับอัลลอฮ์นะครับวะฮุบบะอามัลินยุกรริบุอิลาฮุบบิกนะหมายถึงว่าการละหมาดมามัสยิดการมามัสยิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ดังนั้นโอ้อัลลอฮ์ฉันขอให้ฉันน่ะได้รักการมานมาซที่มัสยิดด้วยเถิดขอให้ฉันนั้นได้รักการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันนั้นได้เข้าใกล้ต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ขอให้ได้ขอแล้วก็ได้สอนให้เรานั้นขอให้เราขอความรักที่เรานั้นจะต้องรักอัลลอฮ์และเมื่อเรารักอัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องความสุขสบายในหัวใจนั้นมันจะอะไรมันจะเป็นความสุขที่ไม่มีสามารถคนที่มีโลกดุนยาเนี่ยนะครับ มีผู้หนึ่งนะครับที่ผม จำได้ว่ามีคน ซอและห์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคนมูลูกเนี่ยนะครับหมายถึงว่ากษัตริย์เนี่ยนะครับถ้ากษัตริย์เนี่ยเขาได้รู้ว่าความสุขที่เราได้รับเนี่ยมันสุขขนาดไหนเนี่ยนะครับแน่นอนว่ากษัตริย์เนี่ยมันจะพวกเขาเนี่ยจะมาแย่งชิงความสุขจากเราด้วยดาบของเขานะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่านี่คือความสุขที่เขาได้พรรณนาออกมาว่าคนที่มีรักอัลลอฮ์และปฏิบัติตามอัลลอฮ์เชื่อฟังอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเขาจะได้รับความสุขที่แม้แต่กษัตริย์ที่ได้อยู่ในคฤหาสน์ที่อยู่ในความสุขหรูหราอลังการเนี่ยเขาก็ยังไม่รับความสุขเหมือนกับคนที่รักอัลลอฮ์และเตรียมตัวที่จะไปหาอัลลอฮ์และอยากจะพบกับอัลลอฮ์เนี่ยเขาได้รับความสุขคนละเรื่องคนละโลกกันนะครับคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นพี่น้องเรามาสู่ ความรักอันนี้ดีกว่าครับเป็นความรักที่อัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์รักเราแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เราทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีสำหรับเราแต่สิ่งไหนที่ไม่ดีอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เรานี่ไม่ดีหรือครับนี่ไม่ดีนี่เป็นไม่เป็นสิ่งที่พอแล้วเหรอที่สำหรับเราที่เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าอันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราเนี่ยแต่อัลลอฮ์รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราอัลลอฮ์ก็จึงปัดเป่ามันออกไปจากเราและสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีนั้นสำหรับเราในโลกดุนยาและอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮ์ก็จะประทานให้กับเรานะครับเพราะนั้นเป็นการเพียงพอแล้วที่เรานั้นจะรักอัลลอฮ์และให้อัลลอฮ์รักเรานะครับเพราะนั้นมันจะต้องมีการญิฮาดมันจะต้องมีการต่อสู้กับจิตใจเพราะว่าจิตใจนั้นมันต้องการที่จะนำให้เราไปสู่ความเหวไปสู่เหวไปสู่นรกชัยฏอนนะครับมันจิตใจกิเลสตัณหาของเราและชัยฏอนอีกแรงหนึ่งที่มันกระซิบกระซาบเรานั้นมันต้องการนำพาเราให้ออกห่างจากอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นเราจะต้องต่อสู้กับจิตใจนะครับเมื่อเราต่อสู้กับจิตใจชนะแล้วนะครับพี่น้องชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมาอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม